เอกสารที่ว่ายุ่งนะก็คือ ผมไม่ค่อย เก่ง Excel เท่าไหร่นะไม่เรียกว่าไม่เลยดีกว่าไม่นั่นเลย ทีนี้ไฟล์ที่ได้มามันเป็น Excel ใช่ไหมครับ มันเป็น Excel อะนะก็ ค่อนข้างที่จะใช้งานยากนิดนึงฮะ
พามาย้อนดูการทำงานของคุณหมอธวัชชัยนะครับ ทุกท่านในการรวบรวมข้อมูลเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับคดีพี่แตงโม อธิบายได้แบบละเอียดชัดเจนนะครับ ตรงไปตรงมา เหมือนเดิมนะ ตอนนั้นกับตอนนี้เวลาแกอธิบายก็แบบเป๊ะๆอ่ะเหมือนเดิมอ่ะผมพาทุกท่านมาดูเพราะว่าให้ได้เห็นว่า ทุกคำพูดของคุณหมอก็ยังคงเหมือนเดิม เทปนี้ประมาณ 1 ปีที่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่าน ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปเป็นจบดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็น ช่วงนี้ไปถึงสงกรานต์ก็เรื่องใหม่ๆ ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ แต่ว่าหลัง 17 เป็นต้นไปมีข่าวดีอย่างแน่นอน
แล้ว แค่ว่าข้อมูลมันเป็นข้อมูลสำคัญนะครับ GPS เรือเนี่ย นะอย่างเงี้ย มันก็ ไอ้นี่ก็เป็นเวลาใช่ไหมมันก็ไม่เต็มใช่ไหมมันก็ต้องมาจัดช่อง จัดให้เวลาขึ้นอ๋อแล้วก็มา ต้องมาจัดพวก <laughs> และที่จุดลองที่จุดอะไรงี้อีกนะ กว่าที่จะ จัดหน้าได้แล้วจนกระทั่ง ก็โยไปโยมานะครับทีนี้ผมก็ ทำ Excel ให้มาเป็น Word ก็ไม่เก่งอะตารางอะไรอย่างนั้นก็เลยไปทำเป็นเข้าไปเป็นPDF ไฟล์ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปปริ้นโอ้นี่ฮะ โชว์นิดนึง ขนาดไหน เห็นไหมฮะ เนี่ย โอ้โห GPS ของเรือนะฮะ นี่ต้นฉบับปริ้นมาได้123หน้าเฉพาะข้อมูลดิบนะเฉพาะข้อมูลดิบ เราก็ไปทำมาเป็นชุดๆนะ โอ้โหนี่5ชุดปริ้น5ชุด กดไว้ไงไหมฮะ ทำออกมาแล้ว โอ้ย มันใช้ไม่ได้อ่ะ มันไม่มีเลขหน้า ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะมัน เราจะไปซื้อ ไอ้สแตมป์หน้ามา มันก็ยังไงอยู่นะ แล้วนอกจากไม่มีเลขหน้าแล้ว ไอ้นี่อีกด้วย มันโยอีกด้วยครับ left indent การตั้งค่าเนี่ยฮะ กระดาษมันเอียงไปทางซ้าย เวลาเย็บเล่มมันเหลือขวาเยอะใช่ไหมเวลาเย็บเล่มมันต้องให้ซ้ายเยอะใช่ไหมอันนี้มันเป็น PDF ผมก็ไม่รู้จะทำไงเลขหน้าก็ไม่มี โอ้ยก็ไปทำมาเยอะแล้ว ในที่สุดก็ต้องทิ้งนะฮะ ต้องทิ้ง ถ้าไม่ทิ้งก็ ไม่รู้จะยังไง ก็เลย ไป เนี่ยฮะ ไปได้ จะไปทำตายางมาปั๊มละ จะมาปั๊มเลขหน้าใส่ก็โอ้โหต้องมาเขียนคำว่าหน้าที่ตายะปั๊มอันหนึ่งแล้วก็หมุนทีละอันทีละอันดูแล้วมันก็ไม่ค่อย work แล้วขณะเดียวกันไฟล์ที่มันออกมา เราจะใส่อย่างอื่นไปเพิ่มมันก็ลำบากใช่ไหม ก็เลย อยากกันนั้นเลยทำ Excel เอ้ยทำ PDF เป็น Word ก็ไปเข้าโปรแกรม ออนไลน์ที่มัน เปลี่ยน PDF เป็น Word ก็ดีนะพอเปลี่ยน PDF เป็น Word แล้ว ก็เลย ดีขึ้นเลยครับ เนี่ยพอ PDF เป็น Word แล้ว สามารถจัดหน้าได้แล้วใช่ไหม เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้แล้วให้ left indent ก็คือทางซ้ายนี่เยอะหน่อยเวลาเย็บเล่มจะได้ด้านนี้นั่นทางขวาหน่อยอ๋อแล้วพอเลขหน้าก็ใส่ได้ละโอ้ยคราวนี้ก็สวยเลยเดี๋ยวนี้ข้อมูลดิบก็ออกมาแล้ว ข้อมูลดิบเราก็ได้มาทั้งหมด123หน้าละอันนี้เป็น GPS ของเรือนะข้อมูล 6,351 ชุดนะ ซึ่งจะมีค่าต่างๆนะ มันจะมีค่าอะไรบ้างมันก็จะมี เรื่องของ GPS ของเรือนี่นะฮะ มันก็จะมีเวลาใช่ไหมครับเรือนี่ว่าเริ่มตั้งแต่ 4:14 ตอนนี้ไม่เห็นว่ามีการเคลื่อนที่แต่ไม่มีความลึกเพราะว่าอะไรเขาเอาเรือจากอู่ แล้วเอาไปลงน้ำไงครับมันก็มีการเคลื่อนที่ แต่ว่ายังไม่ได้ลงน้ำนะตอนนั้นนะ ความเร็วก็เป็นความเร็วในการลากจูงนะ Leg distance ก็คือ ระยะที่เคลื่อนที่จาก จุดหนึ่งไปจุดหนึ่งพอดีผมไปดูมีผู้เชี่ยวชาญของตำรวจเขาบอกว่า GPS ส่งสัญญาณ1วินาที1วินาที10ครั้งนี่ผมว่าไม่ใช่นะเท่าที่ไปดูแล้วมัน1นาทีนะ อาจจะประมาณ10ครั้ง หรือน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับว่า ข้อมูลมันเยอะป่ะถ้าข้อมูลเยอะมันก็ส่งถี่อะไรเงี้ยถ้าข้อมูลไม่เปลี่ยน นะก็จะมีเรื่องของระยะทางที่เคลื่อนที่ในห้วงเวลา leg time ก็คือ จากเวลาจากช่วงนี้ไปช่วงเนี้ยมันเท่าไหร่อย่างตอนนี้มัน18วินาทีใช่ไหมใน18วินาทีมันก็เคลื่อนที่ไป7เมตรความเร็ว 0.8 น็อต leg course ก็คือทิศหัวเรือนะ ถ้า0องศาก็ไปทางเหนือใช่ไหม0ถึง90มันก็ไปทางเหนืออะไรเงี้ยก็จะเป็น quadrant แต่ทีนี้แม่น้ำมันไม่ได้เป็น นะเป็นเส้นตรงเนี่ยมันไม่ได้ขนานเหนือใต้แต่โชคดีที่ แม่น้ำเจ้าพระยาช่วงจาก ช่วงจากตรงที่เกิดเหตุอะไรมาช่วงนั้นมันเป็นค่อนข้างตรงเหนือใต้มันก็ดูหน่อยแต่ถ้าช่วงไหนแม่น้ำ คดเคี้ยวอันนี้มันก็ดูลำบากนะ position นั่นคือ latitude longitude พอเราได้ตัวเลขมาเราพับมันก็จะมาออกมาเป็นค่านะครับ depth ก็คือความลึกของน้ำอันนี้ก็อุณหภูมิเห็นว่าโอ้โหค่ามันจะเยอะมากเลยนะครับแล้วมันมีการเอาเรือออกไปด้วย อย่างร้านตันนิดก็มีเจาะเนี่ยอันนี้กว่าคือพอเรามาดูเนี่ยนะตอนแรกเราก็ต้องมีกราฟใช่ไหมมีก็ได้อาจารย์เอกราชท่านทำกราฟแต่พอตอนหลังๆเนี่ย พอเราดูไปดูมาเรามองตัวเลขเราก็มองเป็นกราฟได้เลยนะ latitude ถ้ามันลงมันขึ้น ความเร็วเนี่ยน็อตนะ พอ จะจินตนาการได้พอมามองไปอ้าวเอ๊ะมันมีช่วงหนึ่งที่มันเปลี่ยนไป นะเดี๋ยวให้ดู22 จุด 22.36เห็นไหมฮะตรงนี้ไหมค่าความลึกมันหายไปเนี่ยนะอยู่กลางน้ำค่าความลึกหายไปมันก็มีอะไรแปลกๆเนาะ มีการทิศหัวเรือทิศอะไรซึ่งอันนี้เดี๋ยว มัน เป็นความลับนอกสำนวนเดี๋ยวอาจจะไปใช้ในศาลนะอีกไม่นานเนี้ยนะ พอมันเป็น PDF มันก็ดีฮะนี่ผมก็เลยไปต้องไปปริ้นมาใหม่ ไปปริ้นมาใหม่ละ นี่ปริ้นมาใหม่เลยโอ้ โชว์หน่อย นะคราวนี้เปลี่ยนหน้ากระดาษละปริ้นมาใหม่ละทำมา 123 หน้าทำมา5ชุดเตรียมเผื่อเข้าเล่มเผื่ออะไรแต่ขณะเดียวกัน อันนี้ดูไปมันอาจจะ ไม่อธิบายไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องมาทำอธิบายเพิ่มนะ เราก็จะมาใส่อธิบายเพิ่มแต่ละจุดต่างๆเวลา นี้เกิดอะไรขึ้นตรงตำแหน่งไหน เวลานี้ เกิดอะไรขึ้น ตรงตำแหน่งไหน แล้วตรงตำแหน่งนั้นมีstructure อะไรบ้างมีเนี่ยนี่พระราม8คาเฟ่เจดีย์พระป้ายไฟสะพานพระราม8นะ22.01 เรือได้วกกลับหลังจากลอดสะพานพระราม8เราก็มาดูดิ มันจริงหรือเปล่าวะมันมีการหยุดถ่ายรูปจริงวะเนี่ยโอ้โหความเร็ว 3.8 น็อตมันไม่ได้หยุดเลยพวงมาลัยมีหมุนไปตลอด ค่า N ที่ลงก็แสดงว่ามันมาลงมาทางทิศใต้ละแล้วมาถึงปั๊บหยุดอันนี้มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็แสดงว่าวกกลับนะอย่างนี้แสดงว่าเรือมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงตลอดใช่ไหมเนี่ยมันต้องมือจับพวงมาลัยถ้าไม่ใช้มือจะใช้อะไรอ่ะจะใช้ระยางส่วนไหนจับหมุนนะเนาะ อันนี้มันก็ คนถ่ายรูปเนาะ ภาพมันจะยังไงก็ได้แต่มันก็ต้องดูความจริง ไม่มีมือไปจับแล้วพวงมาลัยมันหมุนเองได้ยังไงนะ แล้วก็แนวอะไรต่างๆนะ แนวต่างๆเนี่ย 22.06 เรือแล่นมาถึงไหน นะเราต้องไปดูเลยว่ามันเรือไม่แล่นมาถึงไหนนะ อะไรต่างๆเนี่ย ขณะที่รูปถ่ายใครนั่งอยู่กับซ้ายใครนั่งท้ายเรือใครอ้างว่าแตงโมถ่ายพิกัดไหนอยู่ห่างสะพานเท่าไหร่หัวเรืออยู่ทั้งไหนความเร็วเท่าไหร่น็อตเก็บทุกเม็ด 22.11 นะเรือไปถึงสังฮี นะ เรือสอดคล้องกับวงจรปิดไหมอะไรไหมนะ นี่ภาพที่มาจากคลิปต่างๆจาก ของวงจรปิด ของนั่นเองหรือของข่าวเองนะ 22.13 เรือมาถึงไหนแล้วนะ ตอนนี้เราก็ต้องไปดูว่า 22.13 วิวมันจะเป็นพระราม 8ได้ยังไงนะมันติดสะพานสังฮีอยู่ใช่ไหม เอาละใครจะโกหกก็ ช่างเขาอะนะ อยากจะ เดี๋ยวเดือนกลางเดือนก็คงจะ มีอะไรเกิดขึ้นนี่ผมยังทำไม่จบนะเพิ่ง 22.18 เนี่ยเราจะต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกระทั่งไปถึงวัดสาราลีวัดค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ คงทำให้มัน อันนี้ยังไม่เป็นคลิปนะครับยังไม่เป็นคลิป เพราะว่าเวลาเอกสารนะถ้าเราจะใส่ เข้าเย็บเล่ม เหมือน กะจะแบบ ทำวิทยานิพนธ์เลยนะใส่ สมุดเย็บเล่มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นกราฟเคลื่อนที่ อันนี้เป็นแบบเราคิดมาแล้วเนี่ย ซึ่งอันนี้ก็ต้องไป ให้ กำลังคิดอยู่ว่าถ้าจะ ไปเป็นหลักฐานแล้วมันต้องเอาโน้ตบุ๊กหรือว่าขึ้นไปจอ LCD หรือไปขึ้น display อะไรอย่างเงี้ย เรียนมันต้องทำสองระบบเนี่ย ต้องทำทั้งเป็น paper เข้าเล่มด้วยแล้วก็คลิปก็ต้อง เอาไปด้วย ต่อไปก็อาจจะคุยอะไรมากมากไม่ได้แล้วถ้าเรื่องมัน โอ้โหเนี่ย เฉพาะ GPS อย่างเดียวบางส่วนนะครับ อะไรแหก police อะไรเนี่ย 21.56 ถึง 22.21 โอ้เฉพาะช่วงนี้นะ เยอะแล้วยังมีช่วงอื่นอีกมันเยอะจริงๆอ่ะคือ คดีนี้ เรียกว่าล่อกันเป็น กิกเลยนะครับ กิกะไบต์ กิกะไบต์ อันนี้ยัง ไม่ส่วนนะโอ้โหนี่เฉพาะอันนี้ก็48กิก คดีแตงโมฉบับเต็ม48กิกะไบต์ อันนี้ยังไม่นับวงจรปิดนะวงจรปิดสสเต้มาอยู่ตรงนี้อีกวงจรปิดสสเต้ก็อีก67กิกะไบต์วงจรปิดมันเปลืองแล้วมันก็ยังมีโอ้นี่หลักฐานอะไรของคุณอัจฉริยะเขาไม่รู้เลยใช้เปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว หลักฐานอะไร เนี่ยมันกี่กิกกี่อะไร อ๋อหลายอย่าง นะ มีคนบอกว่า ให้ ผมไม่ใครมาอุ้มอ๋อไม่เป็นไรหรอกอันนี้ผมก็ มี ข้อมูลสำรองนะฮะ เราเก็บไว้ ไม่ได้เก็บที่ผมคนเดียวนะมีในทีม มีคนในทีมอยู่ เราส่งไปให้คนในทีมเก็บด้วย นะใครมาอุ้มเราก็ไม่เป็นไรหรอกเรามี ข้อมูลอยู่ที่ คนสนิทของเราคนในทีมแล้ว นะ ก็ มันก็จะตอนนี้ก็ใช้ ต้องใช้เยอะเลยนะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นนี่เป็น Google Earth ไว้เวลาที่เราจะวัดนะฮะมันก็มีว่าเราจะวัดadd point สมมุติเนี่ยเราจะวัด ตรงไหนตรงไหนเราก็วัดได้นะว่าจากตรงนี้ไปจุดนี้กี่กิโลไปทางไหนอะไรยังไงนะ มันก็ ดีนะ โปรแกรมก็ต้องมีโปรแกรมติด ไว้ ไอ้นี้ก็ดีนะครับ 4K วิดีโอดาวน์โหลด ไว้เวลาเราเจอคลิปต่างๆพวก YouTube หรือพวกคลิปของใน Facebook Live อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมา เก็บเอาไว้นะ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวเกิดเขาต้นทางเขาลบใช่ไหมเราจะได้ มีคลิปอยู่เอาไปใช้ได้นะ ก็มีคนในทีมเขาก็แนะนำมานะทีมสายลับก็แนะนำว่าก็มีโปรแกรม บางอย่างก็ ใช้ แต่ที่ผมเน้นฟรีไง 4K ดาวน์โหลด ถ้าที่ใช้แบบฟรีเนี่ยมันก็วันหนึ่งได้โหลดได้แค่30คลิปแต่ก็พอแล้วเราไม่ได้โหลดบ่อย เราทยอยทำเอา ถ้า30คลิปก็ฟรีนะ 4K ดาวน์โหลด แล้วก็ โหลดของ Facebook ได้ไลฟ์ได้โหลดของ YouTube ได้ แต่ถ้าโหลดอย่างอื่นก็ต้องเสียเงินนะ พวก IG พวก TikTok พวกอะไร แต่มันก็มีโปรแกรมอื่นที่เป็นโหลดแบบเนี้ยนะถ้าเราใช้หลายโปรแกรมเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินก็ได้ อันนี้ก็ดีนะครับ เป็นยาสำเป็น มาทำคดีนี้ก็พอนั่นได้ มีอีกอันหนึ่งก็อันนี้น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ ระบบอ่านสัญญาณมือถือ เป็น มือถือนี่มัน มีคนถามว่า เอ๊ะแล้วกรณีที่ไม่ได้เครื่องมือถือ เครื่องไปอยู่ที่อื่นทำไง คือนอกจากถ้าเราไม่ได้เครื่องจริง แล้วก็มีวิธีที่ต้องไปดู Cell Station นะครับ ไปดู CDR Call Detail Record นะ แล้วก็ Cell Site Location Information พวกนั้น ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องใช้มือถือ อาจจะไม่ก็ไปติดต่อ ทาง ISP provider นะ ก็ มันมีไฟล์บางอันไม่ได้เปิดให้ดู เพราะว่ามัน อาจจะเป็นเรื่องของศาลเรื่องของอะไรนะ เอาว่ารอต้นเดือนหน้าดีกว่า ทีนี้มี FC จาก ต่างประเทศนะจากฟิลิปปินส์ก็ถามว่า ชอบเพลงอะไรนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าตอนนี้ เนี่ย ชอบเพลงตอนนี้คือ Unstoppable ของเซียใน Wonder Woman นะครับ ชอบตอนเนี้ย แล้วเป็น Unstoppable เป็น Porsche ที่ไม่มีเบรก นะ แล้วก็ไม่มีใครจะ มาพิชิตเราได้ นะ แล้วเป็นแบตเตอรี่ ไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่นะ ชอบท่อนฮุกเนี่ย ก็เนี่ยชอบจริงมันเป็นแบบแรงดลบันดาลใจเลยนะเนี่ย I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. I'm win every single game. I'm so powerful. I don't need battery to play. I'm so confident. I am unstoppable today นะ ไม่มีใครมาหยุดเราได้ นะ ยังไงก็ไม่หยุด ตอนนี้ยังไงก็ไม่หยุดครับ ใครจะว่าไงก็ช่าง เดี๋ยว เล่นนอกศาลมาเยอะแล้ว อนาคตอาจจะต้องไปสู้กันในศาล เราจะสู้ทุกสมรภูมินะครับ ก็วันนี้ ไลฟ์นานหน่อยก็ขอขอบพระคุณ FC นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาอวยพรวันเกิด แล้วก็อยากจะบอกว่า ไม่ได้หยุดนะครับ ที่ผ่านมาเราทำงาน เอกสาร ตลอด เอกสารเยอะมาก เป็นกิ๊กๆเลยนะฮะ เป็น ยิ่ง2 เดือนนี้ยิ่งเข้มนะ เห็นที่เงียบๆไปไม่ใช่เลยนะครับ ทำเอกสารทุกอย่างเราต้องใช้หมดเลยนะครับโปรแกรมอ๋อทั้ง Photoshop ก็ต้องใช้นะครับ ไม่แต่เราไม่ได้ไปปลอมรูปแบบ เจ้าหน้าที่บางคนนะไม่ใช่นะครับแต่ว่าทำให้มันแบบ อะไรอ่ะบางทีมันต้องเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือบางทีเราก็ต้องจัดหน้ากระดาษทำอธิบายอะไรให้เข้าใจนะครับไม่ใช้ Photoshop ใช้ โปรแกรมดาวน์โหลดใช้โปรแกรม ตัดต่อนะฮะ Clipchamp นะ ก็ต้องใช้บางที จะไปใช้ Premiere ใช้ไม่เป็นเลยเอาง่ายๆก่อนแล้วเอา Clipchamp ไปเอา Clipchamp ไปก่อน Clipchamp หรือ Clipchamp นะ Clipchamp นะ มันตัดต่อแบบง่ายๆที่มากับ Windows นะครับ เดี๋ยวมีเรื่องของ CDR Theory ก็ต้องไปอ่าน CDR คือ Call Detail Record นะ เยอะมากเลย คือ มา มีคนถามว่า มาคดีแตงโมนี่หมดงบประมาณเยอะไหมอะไรเงี้ยผมคงไม่บอกหรอกว่า หมดหรือว่าอะไรยังไง แต่เราไม่คิดว่า ไม่เสียดายเพราะเราได้ความรู้นะฮะมันเป็นโอ้โหมันไม่ได้ความรู้มากเลยมางานนี้มันได้ความรู้เยอะแยะนะเรา เรื่องของมือถือใช่ไหมเห็นไหมดูฮะของมือถือนี่เราก็ต้องเยอะแล้วเรื่องของ GPS เรื่องของแผลเรื่องของการเกิดใบพัดเรื่องของศพที่ลอยน้ำคือทุกอย่างเลยเป็นวิทยาศาสตร์เรื่องการตกเรื่องแรงลอยตัวเลยนะก็ วันนี้ก็อยากจะ บอกว่า เดี๋ยว ประมาณ คือที่แน่ๆก็คือเดือนพฤศจิกานะฮะ ผมก็ต้อง ช่วงนี้ผมก็ต้องเก็บพักร้อนเอาไว้ไปใช้ช่วงพฤศจิกานะ แต่ก็ไม่แน่ว่า ก่อนพฤศจิกาอาจจะมีอะไรหรือเปล่านะผมไม่ได้มี conflict ไม่ได้มีbias อะไรกับใครนะครับเราว่ากันด้วยนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นเราว่ากันด้วยหลักฐานนะเราว่ากันด้วยวิทยาศาสตร์นะครับ โอเคครับ คืนนี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับขอขอบพระคุณแล้วก็บอกว่า ผมนะครับ unstoppable ครับ ยังไม่หยุดครับ สวัสดีครับ